สวัสดีครับ วันนี้พบกับ SEA GAME Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาดูวิธีการอาบน้ำแมวในฉบับของผมเองนะครับ ถ้าเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ นี่นะครับ ก็คือหลังจากเอาน้ำใส่น้องไปแล้วนะฮะ
Okay.
ก็เทน้ำยาลงไป น้องก็จะอยู่นิ่งๆ เพราะว่าน้องเคยอาบน้ำมาแล้วนะครับ แต่วิธีการที่อาบน้ำดีๆนะครับ หรือว่าไม่ให้น้องป่วยนะครับหรือว่าเป็นหวัดง่าย ๆ ก็คือไม่ให้น้ำโดนหัว แต่ก็เอาน้ำลูบหัวหน่อยๆนะครับ นี่ก็คือการล้างอาบน้ำให้น้อง ปกตินะครับ
เดี๋ยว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 
ปกติผมจะซื้อเอ่อกระมังมาให้น้องลงไปแช่นะครับ แต่น้องไม่เอาเพราะน้องกลัว
Okay.
น้องก็เลยเลือกที่จะอาบน้ำตรงพื้นมากกว่า ทีนี้เราใช้ง่ายๆนะครับ เราอาบน้ำในห้องน้ำเหมือนของเราอาบนั่นแหละครับ ก็จะเห็นแชมพูเราใช้แชมพูของสูตรแมวนะฮะ
สูตรลูกแมว
สูตรลูกแมวโดยเฉพาะนะฮะ เราก็อาบน้ำนะครับ น้องก็จะตื่นตัวหน่อย แต่ว่าก็ตื่นตัวน้อยลงเพราะน้องอาบหลายรอบแล้ว ปกตินะครับ น้องแมวจะอาบน้ำนะครับ เดือนละหนึ่งครั้งหรือสองเดือนครั้งนะครับ เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะกลัวน้ำนะครับ ถ้าอาบน้ำบ่อยน้องจะป่วยนะครับ ก็สามสิบ
Okay.
วันต่อหนึ่งครั้งก็ได้ หรือว่า หกสิบ วันต่อหนึ่งครั้งก็ได้ถ้าจะดีนะครับ แต่ผมก็อาบ สามสิบ วันต่อหนึ่งครั้ง
เดือนละครั้ง
ก็สรุปคือเดือนละครั้งนั่นแหละครับ แล้วก็ให้น้องตัวหอมๆนี่คือการรักษาความสะอาดน้องนะครับ ก็คือการเลี้ยงแมวแบบปิดนะ แต่ถ้าเป็นเลี้ยงแมวแบบเปิดก็คือ
มันก็ต้องแล้วแต่แมวบางตัว ถ้าเกิดแมวบางตัวแบบลงไปคลุกในกระบะทรายบ่อยๆอะไรเงี้ยลงไปแช่ในกระบะทรายบ่อยๆเราก็ต้องอาบน้ำอาบน้ำเขาน้องเขาเพิ่มนะ ถ้าเห็นว่าน้องตัวเขาสกปรก
Okay.
ใช่ครับ แต่ของเราน้องไม่ค่อย
ไม่ค่อยลงไปคลุกในกระบะทรายบ่อยนักนะ
สุ ใช่ไหม
รักษาความสะอาด
นี่ความสะอาดดี
ก็เลยเดือนละครั้ง
อ่ะเหรอ ดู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 เห็นไหม
มันกลัวมันกลัว
กลัวอะไรวะได้อาบแล้วหลายรอบแล้ว
เออ
ฟ้านลูก โอเคครับ เดี๋ยว
อาบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปไดให้ดูละกัน
อ่าอาบเสร็จแล้วเราไปให้ดูแล้วกันครับ
Two thousand years later.
ครับ หลังจากที่อาบน้ำไปแล้ว ก็
ต้องเช็ดตัวก่อนนะครับ แล้วก็พอเช็ดตัวพอเริ่มหมาดๆนิดหน่อยแล้วก็ใช้ไดร์เป่าเลย
เป่าเลย
แต่ว่าเอ่อไฟห้ามร้อนเกินไปนะไม่งั้นน้องจะกลัวนะ
น้องจะกลัว
Okay.
ห้ามร้อนเกินไป เอาไฟกลางก็พอ
ไฟกลางนะครับ เป่าเลยครับ เป่าเลย อันนี้ อันนี้แมวผมค่อนข้างที่จะชินแล้วนะ กับไดร์เป่าผมนะครับ อันนี้ก็เป่าน้องนะครับฟ่าฟ่าน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ
เดี๋ยวได้เสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกรอบนึงนะครับ
โอเคครับ
หลังจากที่ ไดร์ขนให้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ แปรงขนน้องเพื่อไม่ให้ขนขนพันกันนะครับ ก็แปรง
แปรงครับ แปรง อันนี้มันก็จะอยู่เฉยๆนะครับ เพราะมันเคยแปรงแล้ว แต่ถ้าว่าตอนเอามาแรกๆก็จะกลัวนะครับ
ก็จะกลัวหน่อย
คนแปรงนะฮะ ฟาด นี่ก็จะเล่นด้วยนะครับ
เล่นด้วย
แล้วแต่แมวบางตัวนะครับ บางตัวก็ไม่ชอบให้ให้แปรง บางตัวก็ชอบนะครับ แต่พันธุ์นี้ทั้งแปรงทั้งเล่นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของ
การอาบน้ำแมว
อาบน้ำแมวที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในช่อง SEA GAME Channel นะครับ
Okay.
ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
บ๊ายบาย